สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ออมอยู่ที่ Judy's Home Cafe นะครับ อยู่ที่ลำพูนนะครับผม ตอนนี้มีเป็ดแล้วก็มีไก่เยอะเลยนะครับ แต่ว่าเราจะเข้าไปสั่งกาแฟกันก่อนเนาะ ไป ทำอะไรเนี่ย
อยากจับไอ้ตัวนั้น
Please do not chase the duck อันนี้คือกฎนะ
โอ้เขาให้จับได้
No smoking in the field area ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามไล่นะครับ แล้วก็ห้ามเอาอาหารจากข้างนอกเข้ามา แล้วก็ห้ามโยนหิน หรือวัตถุภายนอกลงไปในบ่อ แค่นี้นะครับ ก็คือเขาให้จับได้นะเนาะแต่เราไม่ควรไปไล่มัน เขาห้ามเราไปไล่มันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอยากจะเป็นเล่นน้ำ
ไปเข้าไปสั่งก่อนไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปสั่งกาแฟกันข้างในก่อนนะครับ จริงๆมันมีหมาด้วยนะ อ่า เอาอเมริกาโน่เย็นไม่หวานครับ
ได้ครับเป็นคั่วเข้มคั่วกลางคั่วเข้ม
คั่วเข้มครับผม เดี๋ยวเราไปดูไก่กันดีกว่านะครับ อืม ตรงนู้นก็คือหมานะ หมาลายจุดนะ
มันดุไหมอ่ะเฮ้ยเลยมันเชื่องมากเลยมันน่ารัก
อยู่ด้วยกันสองตัวเนี่ย กับไอ้ตัวเนี้ย อันนี้น่าจะตัวเมีย นั่นตัวผู้
อยากจับไก่เต่า
นู่น หลังน่ะ
โอ้ไก่ขี้ตัวสีน้ำตาลขี้นี่ขอจับหน่อยขอจับหน่อยจับหน่อยได้ไหมจับหน่อยหนูอยากจับอ่ะแต่ดูขนมันฟูมากเลยอยากจับอ่ะ
แล้วตัวนี้ล่ะ ไหน <laughs> ไม่ให้จับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้จับโดนขนมันนุ่มมากเลยอ่ะ
จับ บิน
ได้ใจ อืม
นั่น ขันน่ะ
อุ้ยจริงๆมันน่ารักอ่ะมันน่ารัก
อันนี้จะบินนะเนี่ย บินตามแล้ว <laughs> ทำไมตัวเล็กอย่างนี้เนี่ย ไก่ตัวเนี้ย หืม
มันเป็นไก่แจ้
หืม
มันดุนะบอกให้ดุกว่าไก่ชนอีก เฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ เราชอบเธอมากเลย เราจะตั้งชื่อให้เธอว่านมสดกับคาราเมลเอ้ย
รูปไปด้วย
เดี๋ยว
เต่าจริงนะเนี่ย หรือวะ เออ เต่าจริง <laughs> ไม่เห็นกับรูปปั้นเลย ดิ นู่น มีเป็ดด้วยนะ เป็ดกับปลานะครับ
เป็ดเป็ดขึ้นมาสิ อยากจับเป็ดเป็ดยังไม่เคยจับเป็ดเป็ดเลยอ่ะ นี่ก็น่ารักอ่ะ
มีปลาคาร์ฟด้วยนะ มีเป็ดด้วย
เดี๋ยวถ่ายให้ดูดู อืม จะต้องอะไร
ตัวนั้นกินน่ะ ฮะ อะไร อ่ะเป็ดน้อย
นะ
ไหนเป็ดน้อยใครอ่ะเจอแต่เป็ดใหญ่ มีบ้านด้วยนะ นี่ฟาร์มเป็ดนะครับ
นี่สีทองนี่สวยมากเลย ดำสีทอง นี่น่ารักอ่ะไม่อยากจับ เป็ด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  อุ้ยมันน่ารักแต่ดูมันเริ่มมันเริ่มเชื่องแล้วเมื่อกี้มันมากลัวเรา ตอนนี้มันรู้จักเราแล้ว ราคาไม่ถึงห้าสิบ โป๊ะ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 
อุ้ย
โอ้ เต็มหน้าเลย
อะไรนะ ฮะ จำหน่อยสิ พอแล้วเหรอ ไม่ลงแล้วเหรอน้ำ
อาบน้ำเสร็จ
<laughs> ใส่ตูดอีก <laughs>
น่ารักตาเป็ดเป็ดอาบน้ำเสร็จแล้ว
โอ้ดูท่าเดิน
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเราเดินไปดู หมาตรงนู้นดีกว่า โอ้โห ตาสวยจริงเลยพวกแกเนี่ย ตัวนี้ตาสวยนะครับ ตาสองสี มีตัวด้านใน <laughs>
เริ่มมา มันมอง
เชื่องมากเลยไก่ตัวนี้ ไม่เจ็บแล้วเนี่ย
ไม่เจ็บมันยืนบนมือเขา
อ๋อ ขนนุ่มๆ
ชื่อนมสด
เอาไปอยู่ด้วย
อ๋อไปอยู่ด้วยกันเหรอ มันงอนกันอยู่ มันดูมันงอนกัน ตัวใหญ่
มีขันไม่หยุดเลย
แต่ นี่ตัวใหญ่นี่ตัวจิ๋ว โอ้มันสวยมากเลย
ที่เห็นอยู่ฝั่งนู้นจะเป็นเอ่อเวิร์กช็อปนะครับ ก็คือไปนั่งวาดรูปนะ ไปนั่งวาดรูปไม่รู้ว่าเป็นสีไม้หรือสีน้ำนะครับ มีผ้ากันเปื้อนด้วยก็น่าจะเป็นสีน้ำนะ
โอ้น่ารักจัง อืม นี่เอาวาง เอาวางขาแฟนบ้าง อยู่นะ มาถือให้ <laughs> น่ารักจริงๆเลย คาราเมล
นอนอีกวะ
น่ารัก น่ารักที่สุด เอากล้องมาถ่ายเล่นกันเถอะ
โอเค
กล้องมือถือ เอาไปด้วย
ดู นอน
ถ่ายให้
ขาตั้งกล้องแฟนหายเหรอ
อืม ใช่ ทักถามแล้ว เขาบอกว่าไม่มี เขาลืมไว้แล้วเขาทักถามไง อุ้ยหลับ อุ้ยคาราเมลหลับ หลับจริง
มันหลับอีก
ไปเลยไป
หลับใส่กูอีก
หลับจริง น่ารักอ่ะ โอ้โคตรสบายดู แฟนเต่าเดินละ
ไปละ
เสียงดังมาก มีปีกมันห้อยๆ
เสียงแหลม
น่ารักอ่ะ มันต้องชอบเราแน่ๆอุ้ยอีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้อ่ะ มันหายไปเลยอะเธอ ชอบ
คิดว่านะ เพราะว่ามันมีผ้ากันเปื้อนนะ จริงๆออมก็ไม่ได้อยากจะวาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปื้อนนะ
นี่ผ้ากันเปื้อน ไม่เปื้อน นี่ไงอ๋อนี่ไงเขา
จะเปื้อนมือสิ
อยู่
จะมานั่งนี่เหรอ
ไม่เอาขี้เกียจย้าย แต่ถ้าเดินไปนู่นก็ไกลหน่อย มันต้องจ่ายตังค์ปะ
ฮะ
กลับไปเอาโทรศัพท์
หยิบได้เลยเหรอหรือไง
นี่รูประบายสีอยู่เนี่ย ต้องไปหานมสดเหรอ
เรือ อยากเล่นเรือ
การหานมสดแบบจริงจังมาก
อยากเล่นเรือ
มันจะเอามาไหว้ในที่อาบน้ำเป็ดเหรอ
เสื้อสวยจัง ทุกคน
อืมฉันก็ว่าเสื้อสวย
มีเสื้อนะ รู้ว่าเป็นสกรีนหรือเปล่า น่าจะเป็นสกรีนนะทุกคน มีหมาด้วยนะ มีไก่ คิดว่าน่าจะเอาหน้าแมวไปนะ นะครับ
ยังมีอีกอ่ะ
ถุงละ ถุงละเท่าไหร่สิบบาทแล้วกี่ถุงสองถุงมั้ย สองถุงนะครับเอาไปให้เป็ด
เออหรือว่าเอาเท้าแมวดีอ่ะ
เป็ด นั่งโต๊ะอยู่ไปนู่น
เดี๋ยวไปนั่งฝั่งนู้นนะ
อ๋อไปนั่งฝั่งนู้นเหรอ
ขายของอยู่
น้องเขาอยู่ไหน
นี่ไง เอาสีอะไรอ่ะเอาสีอะไรบ้างไม่มีสีขาวเหรออยากได้สีขาว
ไหน ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวาดรูปคือออมเปื้อนเรียบร้อยแล้วนะเอาจริงๆเป้าหมายของวันนี้คือออมว่าออมจะไม่เปื้อน ก็วาดไปเถอะไหนๆก็มาแล้วนะครับมา จริงๆเลือกแมวมานะเดี๋ยวเรามาวาดแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ว่า
แม่ตัด
มันจะออกมาเป็นยังไง ตอนนี้มีมีไก่ตัวหนึ่งหายไปออมยังหาไม่เจอเลย
ซีเรียสไก่หายมากค่ะ
สีนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสีน้ำหรือว่าสีอะคริลิกนะครับ
อุ้ยหอย หอย ตั้งกล้องไว้
จะวาดไง ขอ reference ก่อน ขอ reference
แล้วคน
นี่ นี่คือเล็บของเรา ถอดแว่นกัน เล็บของเรา เล็บ
เรื่องแบบโคตรยาก
มันจะออกมา เป็นยังไง ก็คือเราน่าจะต้องเอาสีดำทับไปทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็น่าจะค่อยเอาสีอื่น ค่อยๆไล่มาทีหลัง มั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงไป
แล้วเรามาถ่ายรูปบี
เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูเล็บ ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นไหมนะ เนี่ย ในกล้องจะเห็นไหม ไม่รู้เพราะว่ามันแจ้งมากนะครับ นี่
เสี่ยงมาก
ถ้าดูของจริง เหมือนปะ
เหมือน
เหมือนในเล็บปะ ดู นี่นะครับ ก็ <laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เออ
มันกินเหรอ
ให้อาหารเป็ดดีกว่า
หนูหันมาอย่างนี้ให้กูด้วยเหรอเออเออหนูหนูหันมาหันมา หันมาโชว์เสื้อมาโชว์เสื้อมา แม่ว่าไงลูก เอาแขนออกทำไมบอกยังสูเรียก เรียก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  เอาแขนจุ๊บแขนจุ๊บ เอาอีกไหม เออสวยจังอ่ะเหมือนน้องสวย ตัวโตคือ
แล้วก็
หนูถ่ายถ่ายรูปตอนให้อาหารเป็ดให้หน่อยสิ ไปถ่ายแฟนกัน เอาแฟนกำไว้ก่อนนะ
หมดละ
เอาแบ่งให้แฟน เอาแบบนี้แล้วใส่หนูอย่างนี้ แม่ ถึงมันจะกินนะ ยาโยนที่ด้านแม่ที่ดี
มา
หมดยัง
เดี๋ยวมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะ
หมดยัง
มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะที่แบบว่าไวมากเดี๋ยวออมจะโยนอาหารลงไปนะ คนดู ดูดูไอ้ตัวนี้ไว้ดีๆดูตัวนี้ไว้
กินในฟางอ่ะ
ดูดู
แต่เอาตรงตรงนี้ไว้เลย
แล้วอย่างไว อะไรอีกนิดนึง นะแบ่งกัน แต่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ไวจริง
นะคะ
กี่โมงแล้ว เที่ยงกว่า เที่ยงกว่าเลยนะครับทุกคน คนก็ดูสิ
นี่เขากำลังจะตั้งเตืง
อ ม เยอะมากนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ คนตรงนี้เยอะมากนะครับ เดี๋ยวว่าถ่ายรูปนี่แป๊บนึงก็น่าจะไปแล้วเขามาต่อแถวถ่ายรูปกันเต็มเลย แล้วไก่ตัวนี้มันก็กลับมานะครับ
อุ๊ยสมกับการรอคอยน่ารักจริงๆนมสดไปไหนมาฮะ
มันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้ว ก็ไปล่างแหละ โดนไก่ขี้ใส่
เลย
ไม่รู้
หาสมบัติเหรอลูก ด่าเขาทำไม เอ๊ะไอ้นี่เดินหนีอย่างเดียว
ให้กูจับไม่ได้เหรอ
ถ่ายหาพ่อมึงอ่ะมัน
กูจับบ้างไม่ได้เหรอ
ให้มันบอกถ่ายหาพ่อมึงอ่ะ
เดี๋ยวที่นี่ตอนบ่ายโมงครึ่งนะเขาจะมี live music นะครับผม ประมาณตอนบ่ายโมงครึ่งนะตอนนี้ก็อีกครึ่งชั่วโมงนะครับก็จะมี live music แต่ว่าเราคงจะไม่อยู่ถึงตอนนั้นแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะกลับก่อนนะวันนี้ก็ถือว่าหมดเงินไปค่อนข้าง เยอะอยู่เหมือนกันตั้งแต่เช้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวก่อนแล้วนะครับผมพี่ออมก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับคลิปหน้าเนี่ยพี่ออมจะทำเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็ติดตามรับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้พี่ออมขอตัวก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วเจอกันนะครับ